จริงไหมพระพูดไม่ได้นะบางเรื่องพระมีกฎกติกาเยอะแยะที่จะไม่ให้พูด นะสิ่ง ที่ไม่พูดอ่ะไม่ใช่ไม่รู้นะแต่มันพูดไม่ได้บางเรื่องพระนี่พูดไม่ได้เลย แต่โยมเนี่ยเขาพูดได้ทุกมิติเข้าใจไหม มันก็ดีนะให้เขาพูดแทนเราไง จริงไหม แต่ธรรมะที่ไหลเข้าสู่จิตใจของ ท่านธีระเนี่ย โดยเฉพาะกระแสธรรมของพระอาจารย์ตะวันเนี่ยนะ ทำให้น้ำตาร่วงเลย หรือน้ำตาจระเข้กูก็ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ก็เป็นผลดีนี่เห็นไหม เพราะกระแสแห่งความจริงใจความมีเมตตาธรรมของพระอาจารย์ตะวัน เกิดผลอย่างมหาศาลเลย เห็นไหม อยากขอโทษไอ้เบียร์ เห็นไหมพอมันใจลงมันอยากกราบเลยนะกูจะบอกให้กูเคยเป็น สมัยหนึ่งพ.ศ. 2542หลวงตาเนี่ยเป็นคนตัวตึงเลยในวัดนั้น นะ จริงต่อยไปหมดเจ้าวาดยังท้าต่อยเลย บวชใหม่ๆเดือนกว่าๆเนี่ย ถามได้เลยถามไปขุดประวัติได้เลย ต่อยทีสองคนก็มีสององค์เลย นะ จริงๆกูไม่ได้ขู่มึงนะสมรัก <laughs> แต่กูไม่กล้าหรอกกับพิมมารันเล็กเนี่ย <laughs> ต่อยมันไม่โดนหรอก <laughs> นะ คือเรา เข้าใจว่าบวชมาพระต้อง สวยงามไงพระกรรมฐานรู้ไหม ในจินตนาการของเราตอนเราเป็นโยมเนี่ย เราเป็นคนชอบทำบุญชอบทานไง เราว่าพระกรรมฐานนี่ต้องโอ้เราจินตนาการไว้มากแต่พอเราเข้าไปบวชจริงๆหลวงตาบวชปีพ.ศ. 2542มันกลับตาลปัตรอะ เราลืมว่าพระก็เอาคนทำ ฮะ โอ้โหนะ ต่อยกัน อะไรอย่างเงี้ย เราก็เอากับเขามั่งอยากแก้ไขเขา เนี่ยเหมือนเลยเหมือนกันเลย ต้องรักษาศาสนา รักษาพระธรรมวินัย <laughs> พระองค์ไหนผิดนี่ท้ามาตีเลยอย่างเงี้ย จนเจ้าอาวาสไล่หนี ไม่ใช่ไล่หนีหรอกท่านชี้ไปที่ถ้ำหนึ่งถ้ำหนึ่ง พระอาจารย์มณีธรรมรังสีเนี่ย ท่านบอกว่ามึงเก่งคนเดียวนะ มึงบวชมามึงมาแก้ไขคนอื่นหรือมาแก้ไขตัวเองถ้ามึงเก่งคนเดียวไปอยู่คนเดียวเลยเนี่ยท่านชี้ไปที่ถ้ำนั้น หลวงตาด้วยความมีมานะในตัวเองทิฏฐิมานะสูง เก็บกดเก็บบาตรเลยไปตามที่ท่านชี้ไปเลย ขึ้นไปอยู่บนเขาลูกนั้นถ้ำตรงนั้น ไปอยู่และก็ไม่กินข้าวอดข้าววันหนึ่ง2 วัน 3 วันนั่งอยู่ในถ้ำนั้น นะ แล้วอยู่ๆ วันหนึ่งเนี่ย นั่งสมาธิอยู่ดีๆนี่ใจมันรวมลง รีบเข้าไปเนี่ยเชื่อไหมลืมตาขึ้นเป็นอีกวันแล้ว เชื่อไหมว่านั่งร้องไห้อยู่ในถ้ำอ่ะอยากคลานลงมากราบแม้กระทั่งเณร นี่ใจมันลงมันเป็นอย่างนั้นนะ โอ้โหกูนี่โง่เหลือเกินบัดซบมากเลย ฮะ เห็นไหม อยากร้องไห้จนนะอยู่ในถ้ำคนเดียว นี่เพราะใจมันลงจริงๆนะ อยากกราบแม้กระทั่งเณรอยากกราบหมดอย่างเงี้ย